มาลองดูป่านี้ว่าจะมีเห็ดให้เราเก็บเยอะมากน้อยแค่ไหน <laughs> โชเฟอร์ไกด์นำทางวันนี้ รถพร้อม อุปกรณ์พร้อม เสบียงพร้อม น้ำปานะก็พร้อม
อย่าคล้องหนามมาจับนะ นี่ไง ทางนี้ก็ได้นี่ ไม่รู้มันจะออก
อ่ะ ไหวไหม ขึ้นไหวบ่ ขึ้นไหวบ่น่ะ <laughs> ดูยายเอื้องก่อน โอ้โห นี่ทางขึ้นลาดชัน โอ้ ยังขึ้นได้ พอแพงแขกครับพี่น้อง โอ้ <laughs> เอา จะไหลลงอ่ะ โอ้ ไหน ไหน มีอะไร <laughs> เอา ปาดีโท โอ้โห ดู
ดอกใหญ่ไหมคะ
อื้อหือ ของแท้ ของแท้
เต้น เต้น โอ้ เต้น เต้น ไหนอะ เต้นดอกเห็ด เต้นหน่อย อะไรอะ
โอ้โห
โอ้โห วันนี้ฉันได้ดอกหนึ่งแล้วนะ
โอ๊ย ตายแล้ว คนอื่นเขาจะตกรอบไหมเนี่ย
เออ ปลาปลา
เพื่อนมันต้องมีเพื่อน
ไหน ไหน โอ้ ตาย โอ้ หัวซัก ตาย โอ้โห
ปาดีโท ได้เฉยเลย
ดอกน้อยๆ จ้า พุ่นน่ะ ผู้หาเห็ดพ้อ
ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ ก็เอา
โอ้ ดอกน้อยตกรอบ
เอาแม่น้ำเจ้าแน่ ขวดน้ำดีเต็งมัน
โอ้ ได้มาเที่ยวกล้องกว่าจะหาเห็ด มา บ่ได้น้ำหมู่
เจอกับเขาแล้วครับพี่น้อง ยังไงก็ต้องเจอ
นี่ไง
โอ้โห ไหนคนเห็น โอ้โห รู้จักเห็นกับเขาอีก <laughs> ไหนไหน ดูดู โอ้โห ของแท้ใช่ไหมนี่
ดูดู
ป้า เห็ดจริงๆ ครับพี่น้อง
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เห็ดระโงกใช่ไหมนี่
ใช่
ระโงกเหลืองครับพี่น้อง
ขาว
ขาวบ่ เอา ก็เห็นมันเหลืองๆ ข้างบนเนาะ
ดู
เย้
โอ้
โย เยี่ยม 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 เอ้า โอ้โห มาอยู่อย่างนี้ได้ไง
โอ้
เจอเฉยเลย
นี่เนี่ย ดอกใหญ่มาก
เอา โอเค สวย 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 กำลังนวลเปล่งปลั่งเชียวเลย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอา โอเค เยี่ยม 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 ดอกละโบก จัดเข้าไป <laughs> ต้องการหลายโบกก็หาให้ได้หลายดอก เอา
โอ้ย อันนี้ก็เป็นตาฮัก
โอ้ โอเค ผ่าน
ไป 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 แม่ ไป ไป ไปเร็วๆ จะเก็บแล้ว
ปลาสองโบกแล้วป่ะเนี่ย ปลาดีโถ
นี่ค่ะ
อ่ะ ไม่รู้เห็ดอะไรครับพี่น้องนี่ ดอกใหญ่ใหญ่ แต่ว่าไม่รู้มันใช่เก็บเห็ดกินได้หรือเปล่าไม่รู้ นี่
ใหญ่แค่ไหน
โอ้ย ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาเนี่ย ดู
ปลามาดู
เอา เจ้าแหวก เจ้าแหวก
นี่ไง
แม่น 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 เห็ดไข่ เห็ดไข่
ใช่บ่
เห็ดผู้ใด เห็ดผู้ใด
เห็ดไข่เห็ดไข่
โอ้โห
เห็ดผู้ใด เห็ดผู้ใด เห็ดผู้ใด
เห็ดไข่
แม่นยาย เห็ดไข่ตัวนี้
กินได้ใช่ไหม
กินได้ กินได้เห็ด แต่ไทยจะต้องรินมาก่อนนะ
เอ้า
เดี๋ยวเอาดอกยื่นให้เขาเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใด
โอ้ย เห็นเองนะครับ อันนี้ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ปาดีโท
โทรหาตู้ต้อมแกอยู่แกไหนนี่
โอ้ย จริงๆ ต้องค่อยเป็นคนยกนะมัน
ไม่ใช่ ค่อยเอา นั่นยาย ยาย อันนั้นน่ะ ไปดูสิยาย ไอ้ตุ๊ปูตุ๊ปี้นั่นน่ะ เห็นไหมขาวๆ น่ะ ไปดู ไปดู ไม่ใช่ ตาไทย ไอ้ค่อยยกอันดอกน้อยๆ ค่อยไง
อ่ะ ยกเลย ยกเลย
อันนี้คือ
เอ้า นี่คืออะไรเนี่ย
ใช่ไหมหญิง
ยกอะไร เห็ดไข่ เห็ดไข่ยาย เห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดไข่บ่ เอา เห็ดไข่แน่ อ้าว คุณนะ โอ้โห
ว่าเรา
อีหยังวะ
ไป
โอ้ พอดีโต อีหยังถึงว่ามันใหญ่ใช่ป่ะตัวนี้ งามพร้อม โอ้ อันนั้นนวลผ่องเชียว
ยายน้อยกว่าสิได้เบิ้ลนี่
เอาอยู่โต
ยายน้อยกว่าสิได้เบิ้ล
โอ้
ได้ว่าดีใจเห็นเห็ดมันมา
ตายแล้วนี่ ค่อยเห็ดได้ที่มี
ยายน้อยกว่าสิได้
ไอ้พลังงานมาเติมให้อยู่เนาะบัดนี้
โอ้ยเหือเดียว
ต้ม เอาเสบียงมาเติมแล้ว
สวยค่ะ สวย
โอ้ย เจอเห็ดแล้วคุณ
นี่อยู่นี่ เบิ่งเพิ่นนะ
ผู้ใด
โอ้ ห้อง ห้อง
โอ้โห เสียงลั่นมากครับ น่าจะเจออะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ เอา นั่น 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 โอ้โห ได้สามดอกเชียว โอ้ ปา
อ่ะ ผู้ใดได้เปรียบ อ่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
แต่อย่าว่าเอื้อย แต่บางอย่างเนี่ย
เอ้ย เถียงกัน กูบอกแล้วว่า
ได้ไห้นะขนาด ได้ไห้
เพิ่นนะ เพิ่นนะ เอามาอยู่ เอาอยู่ เอา บ่แม่นเซ็นไว้ล่ะบ่
บางอย่างไห้แล้วขนาด
เอา บ่แม่น
บางอย่าง
บ่แม่น อัน
บางอย่างดอก บางอย่าง
เดี๋ยว เอา แต่ว่าข่อยได้ยินว่าเซ็นไว้เด้ ก่อนสิได้นี่ โอ๊ย ตาย โอ๊ย โอ๊ย ตาย โอ๊ย นี่ยังดูอยู่เลย โอ๊ย ตาย ตา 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 บ่แม่นดอกตูมแม่นบ่ บ่ดอกตูมบ่ได้จักโบกบ่ อ่ะ โอ๊ย โอ๊ย หน่อย เขาเจ้ามาจอด โอ๊ย เขาเจ้ามาจอด เขาจะมาจุ่มเมาหา เห็นอะไร ฮะ เห็ดหยัง สิไป อัน สิไปขี่บ่
เหี้ย มาขี่เหี้ย
ขี่เด้อว่าติ ให้ข่อยขี่เด้อ โอ้ คักคักคัก โอ้